สวัสดีครับ ชาโลม ให้สันติสุขความรักขององค์พระเยซูคริสต์ทรงประทับอยู่ท่ามกลางพวกเราทุกๆคนนะครับ ขอบคุณพระเจ้า ผมสุรเชษฐ์เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักร ICA กลุ่มไทยครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของคริสตจักรไทยในฮ่องกง ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฮ่องกงที่เป็นบ้านหลังที่สองของเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำพาเรามาปฏิบัติรับใช้ที่ฮ่องกง เราทั้งหลายเป็นชนกลุ่มน้อยที่พระเจ้าทรงรักและเลือกเราทั้งหลายเพื่อจะส่งผลกระทบและมีอิทธิพลที่ดีในเมืองนี้ เรารักฮ่องกงครับ และก็ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีใจปรารถนาด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อจะสร้างฮ่องกง เพื่อจะทำให้ฮ่องกงนั้นมีสันติสุข และก็เกิดการอวยพรอย่างล้นหลามครับ เรียนเชิญนะครับสำหรับ King Conference ที่จะถึงนี้ เรามีคริสตจักรหลากหลายทั่วฮ่องกงที่จะมาร่วมปฏิบัติรับใช้ร่วมกัน เราปรารถนาทุกท่านที่จะเป็นส่วนหนึ่งในงานของพระเจ้า และขอเรียนเชิญทุกท่านที่จะเข้าร่วมในการอธิษฐานเผื่อสำหรับ King Conference ในครั้งนี้นะครับ และผมเชื่อว่าฮ่องกงจะเกิดการฟื้นฟูและเกิดการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เกิดขึ้นท่ามกลางพวกเราในยุคของเราครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ
See you at the Kings Conference.